โอ้ยขาได้แล้วทุกคนครับนอนรับแล้วบัดนี้โอ้ยทุกคนครับทุกคนไอ้ไม่หรอก ไม่หรอกไม่หรอก ไม่หรอกสองบัก สามบัก โอ้ยสามบักสามคนขาได้สามคนแล้วเก่งเก่งแห้งเก่งแห้งตอนนี้เก่งแห้ง ส่วนสันอยู่บัดนี้ตามกูเด้อเอาปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดเอ้ยบ่ได้กินบ่ได้กินกูดอกเนี่ยเนี่ยไปพี่ไปพี่หมอ วักวักว่าเออนี่ละนั่นละนั่นละ มาอยู่ที่มันแล้วแม่งยังยิงยิง ยังวะฟีฟายโอ้ยหามึงเอ้ยบามชิงบินมาได้ใส่ยังวะ ยิงหัวจิเนี่ย คนจิวะแดงๆเนี่ย แม่นดิ เอาแม่นน่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอผมสองอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้อง มา วันนี้เราเล่นเกมฟีฟายครับพี่น้องครับ ที่แรกครับทุกคนครับ น้องเขาโหลดมาใหม่ครับ ก่อนหน้านี้ก็หัดเล่นมากโอ้ยเบื่อหัดทุกคนครับเห็นเขาเล่นด้วยสิเนาะเอา ซ่อนเป่าซ่อนเมาจังไดวะ ได้แล้วครับ ซ่อนเมากระโดด F T T บ่กดดอกยามันห่างอย่างเนาะผู้ได้เล่นเป็นแต่สอนนะครับทุกคนครับ แบบว่า โหดเซียนๆนะครับทุกคนครับ แต่อยากเล่นน้ำนะครับ สอนเล่นเนี่ย ผู้ได้สอนผมเล่นได้นี่ ให้10 บาททุกคนให้10 บาท โหลดแล้ววะโหลดเลยนะโหลด ส่วนสันอยู่บัดนี้ตามกูเด้อเอาปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดเอ้ยบ่ได้กินบ่ได้กินกูดอกเนี่ยเนี่ยไปพี่ไปพี่หมอ วักวักว่าเออนี่ละนั่นละนั่นละ ลงเฮียนหลังนี้ละเขาขึ้นหลายคนเทละบาทนะ ไปใส่วะแจกวุ่นๆปานมันเมา ลงปองได้เนาะ อะไรหอดปืนไปสิตายบัดนี้เนี่ยเอา ตายแล้วทุกคนครับ เอา อย่าเพิ่งยิงกูเด้อสูเอ้ยมันเร่งแล้วมันเร่งแล้วพักหนึ่งอะ ตั้งสันเนาะ นี่ลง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 นี่ คลิปคลิปเอาแม่นอย่างแล้วบัดนี้ เออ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 ถึงยิงเออเออ แม่นบ่วะ อย่าเพิ่งยิงกันแม่ เป็นกากบาทจังสิวะ เป็นกากบาทจังสิวะ จังจังดอกนี่ ยินแต่เสียงปืนเอาหมอบตัวใดวะ ตัวซี่แล้ววะ เห็นเขาเล่นเห็นเขาเล่น อย่าเด้อบักหลาอย่ายิงไงเด้อ เป็นยังไงอึดจะปึ๊ดจะปึ๊ดลุกลุกแล่นไปไปทางพี่เฮ้ยเฮ้ยเอียงเนี่ยมองนั่งดิเนี่ย เอียงวะ นั่ง บ้า เพื่อ หามองตายมานั่ง นั่งนี่หามองตายตัวนี้ออกออกออก แล่นแล่นกดชิป หยุดหยุดตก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 โอ้ เห็นมันได้ลงละ แล่นกดชิปโอ้โอ้บ่เคยเล่น ว่าหานะตกตกตายโอ้ยเนาะ เออ สู้จะพึ่งมายิงกูเด้อเออเออไปไปกูนะมึงเออ หยุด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 เออเออได้แล้วยังวะชึบชับชึบชับ กระสุน เก็บนี่อ่ะไปเอา แล่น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 อุ้ยยังวะ จะเป็นยังเนี่ย กระสุนเก็บก่อนเนาะ ยังวะเป้ายังวะ ขึ้นเป้าแดงๆไหม มันให้เห็นยังวะ <coughs> หนาวแห้งทุกคนครับ ว้าย รถรถรถ ขึ้นรถก็ได้วะ ตกตายบนเนี่ย อุ้ย โอ้ย my god เออ my god บ่มีคนให้ยิงเลยว่ะโอ้ยว่าสิยิงจาก38นัดนะ เติมยา เขาว่ากดเลข4เอาเติมยา บ่ยืนได้ซื้อกับเติมบ่ได้ตายโอ้ยเนาะ ทุกคนครับกดครับแล่นครับ เอาบ่แล่นโอ้ยโอ้มันต้องกดย้ำไหม โอ้ยเนาะ แล่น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  เดี๋ยวยิงกูเลยจะปึ๊ดจะปึ๊ดลอยหลังจิยาลอยหลังจิบ่ได้เอ้ยบ่มีไปหาไว้คิดไปเอง ระเบิดมาได้ใส่ระเบิด ปืนปืนนี่ สู้อย่ามาไกลกูเด้อ ไปไปไปแล่นแล่นแล่น จักสิแล่นไปไสจะมันเกมหยังเนาะ ขรุนพิฆาตสังหารห่วย มาฆ่ากันไว้แท้อย่ามายิงกูเด้อ ไปแม่ลูกพี่แล่นกูนะ ห่วยมันคนก้อนหินตัวเนี่ย ไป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 ลูกพี่ไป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 นั่นน่ะ จะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดลอยหลังกูจิลอยหลังบ่ได้ดอกจะปึ๊ดจะปึ๊ดบ่มีโอ้ยคิดไปเองฮะมึงเอ้ย บ่ได้บ่ได้ ลอยหลังกันบ่ได้ดอก เดี๋ยวนะยังเดี๋ยวมาอยู่วะจะปึ๊ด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  เฮ้ย มันเสียงยังระบาดเนี่ย จะปึ๊ดจะปึ๊ด เห็นแล้วเห็นแล้ว จะปึ๊ดจะปึ๊ด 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 แล่นหนีเอาไว้มันสิขา ยิงบ่เปลี่ยนเท่ากับแล่นหนีตะเนาะ เอาแล่นแม่นแล่นหนีบ่ล่ะ บ่แม่นแล่นหนีทุกคนแล่นไปหาเขา นี่นี่นี่จะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ดแล่นหนี เอาละได้ยินเสียงปืนละไปไปแล่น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  จอบยิงเทิงนี่แล้ววะ เอาละเอาละไปไปทุกคนไป จะปึ๊ดจะปึ๊ด บ่ได้กินกูดอกหมอบหมอบ ปึ๊บเนี่ยเนี่ย บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นบ่เห็น มันนี่ละป้องนี่ละเห็นละเล็งเล็งไว้ฮะ เอาตายเอา ขึ้นไปตอนได้ปะโอ้ my god โอ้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 บักห่าเนี่ยกับกระทะมาตีกูที่บ้านหันเอ้า เอียงวะ เด็กหน่อยค่ะโอ้ยบ่ไหวเลยเนี่ยหามันเอ้ย เอาคักๆสู้ โอ้เบิ่งสู้เห็นยังวะโอ้โห ไม่กอดยิงขาเขาบ่ได้จักตัว เด็กน้อยยิงตายอีกโอ้ย รอดขั้นทำ บ่ไหวเลย ลองว่าสิยิง ยิงเขาบ่ถึกจักนัด หามันเอ้ย หลายๆคนเริ่มเกมสิเป็นคือผมบ่วะ สิบ่โหดกว่าผมจังซี้ ยังบ่คุ้นยังบ่คุ้น ผมอยากเอาผมไปอยู่ทีมแล้วก็เอาไปอยู่เด้อ ปึ๊ดปึ๊ดกระโดดปั๊บยิงเตะอู้เหยียบหัวเลยโอ้เก่งแฮง ยิงกันเดี๋ยว ยิงหัว นี่โอ้ย เป็นไปคือให้เราไปเนาะ เขาเรียนเขายังได้เหรอ เออยิงหัว เจ็บก่อน อย่ายิงกูอย่ายิง เขายอมบ่ ตายสอง มาบัดนี้เอาแท้ละเอาแท้ละ เฮ้ยผ่านได้ปะ ปึ๊ดจะปึ๊ด เมื่อกี้ลงสื่อได้ปะ ผู้ใด เขาเบิ่งแล้วนะครับทุกคนครับ อยากเล่นรวมทีมกับผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเนาะ คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลย เอากับผมพูดน้อยๆผู้นี้เล่นบ่เป็นเอาไปเล่นนำแหน่ถ้าเทื่อหมู่เจ้าปั่นข่อยใหญ่ข่อยให้คนละ10 บาทเด้อ คันผมเล่นเป็นให้คนละ10 บาทเด้อ ปั๊บลงไปนี่หมอบใส่หลังคาปั๊บปืนไปยิงหัวแป๊ะมาทาง นี่ละไปนี่ละป้องนี่ละไปแบบนี้ขี่ต่ำมาซะเนาะ เหมือนมาไกลกูไหมมาไกลกูไหม บ่ได้เด้อบักคำคือเสือนไว้เถอะวะ กดชิปบ่ เขาเสือนไว้ปั่นของอีเซลเถอะวะ นี่นี่ลงเงี้ยไป ความเร็ว ความเร็วเป็นของเขาไป จู ขับรถไปละหอดพื้นบ่เนาะเขายิงตายอีกซะละ ห่วย กูไม่ได้วัดพื้นอยู่ทางนึงยิงหัวกันแล้ว ใจเย็นครับทุกคนใจเย็นครับ น้องๆคนใดเล่นเป็นเนี่ยเอาอ้ายไปโยมทีมเลยนะครับน้องๆครับ ให้ไปเล่นน้ำเนี่ยอ้ายเล่นบ่เป็นกันเลย จะปึ๊ดจะปึ๊ด บ่ได้กินดอกจะปึ๊ดจะปึ๊ด ลี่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  โอ้ ตายซะเนาะตายซะเนาะ โอ้ย จบโอ้ยหัวหอน ไปก่อน เกมหนึ่งเกมหนึ่ง เฮ็ดจังไดวะเขาคือเล่นเก่งแท้ มันเล่นจังไดให้สู้ก็จะพึ่งยิงก็ได้สู้ฮู้บ่กูว่าได้เล่นโอ้ย ว่าแต่หัดเล่นก็ไม่ยิงกันเนาะสู้นี่รู้เรื่องเลยนะครับทุกคนผู้ใด ที่เล่นโดนแหละเล่นเก่งก็เอาผมไปอยู่ทีมนั่นนะครับอยากเล่นเป็นครับทุกคนครับ โอ้ไม่กอดอีหลี เล่นแม้แต่โหมดเก่าเถอะวะ ลองเล่นโหมดใหม่ ที่ ทะเลทรายแล้วเกาะสวรรค์ แล้วต่อไปนี่ละ โอ้ทุกคนครับ น้องๆคนใดเล่นดูแล้วก็ เอาอาจไปอยู่ทีมนั่นนะครับทุกคน บ่ไหวเลยหน้าหนาวก็รักษาสุขภาพรักษาอย่างเต็มที่ครับอยู่บ้านอย่าออกไปไสนะครับ เอาอ้ายไปอยู่ทีมนำครับทางที่ดีครับ เปิดลำโพงตัวไหนวะเปิดไมค์เปิดไมค์ลำโพง เปิดไมค์เปิดลำโพงเปิดลำโพงเปิดไมค์เปิดลำโพงเปิดไมค์กดตัวใดก็ยังบ่ทันได้คล่อง ไม่รู้เป็นหยัง ไม่รู้เป็นหยังเพลงผมเองเด้อครับ ผมติดให้เขาเด้อเพลงผมเองเด้อ แต่สิมีคนเล่นใหม่คือผมแหน่อยู่นะคิดว่าแต่เขาก็คงสิบ่อ่อนคือผมดอก ไปไปไป ไป ทุกคนครับตานี้ผมเอาแท้แล้วครับทุกคนครับ ถ้าเบิ่งครับ ตาสุดท้ายละมื้อนี้อยากนอนละ คันมื้อนี้ขาบ่ได้โตนี่นอนบ่หลับแท้ครับ น้องๆคนใด โดดแม่นแต่พี่ละ โอ้ยลังรัวๆลงบ่ลงดอกไปตายไปปวดพุ่นนะเบิ่งครับทุกคนน้ำก้นแตกรัวๆอยู่ โอ้ยบ้านแมงเมาบ่เอาเด้อ ขวดขวดนะ ขูยาวๆลง ผู้ใดเล่นเป็นก็สอนได้เด้อครับ บ่ไหวบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว เหี้ย เขาสิลงเบิดละ ลงให้เบิดสูแหน่ กูสิได้อยู่ไกลๆสู้เด็กน้อยซุมนี้เก่งอุบาท บ่เฮ็ดหยังเด้อซุมนี้เล่นแต่เกมนี่บ่ บ่ผ่านเฮ็ดหยังเนาะสูเนาะเล่นแต่เกมจนเก่ง แหน่บักนี้ จักบินมาไกลกูอยู่กูว่าสิมาผู้เดียวแล้วก็ได้หามันอี บ่ได้การเลยว่ะ เป็นยังไงบัดนี้ ขี้ฟ้าก็มีเอ้า นี่ๆๆหม้องนี้หม้องนี้ลงหม้องนี้ลงหม้องนี้ นี่ เถียงนาน้อยคอยนางนี่ลงหม้องนี้ละลงหม้องนี้ละจะเป็น อิหยังกูบ่ทันได้ฮอดพื้นอยู่สูยิงกันเสียชีวิตแล้วอย่ายิงกูเด้อล่ะ เอาบักหล่าเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอ้ายเด้อบักหำ จะปึ๊ดจะปึ๊ดเฮ้ยจะปึ๊ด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 เก็บปืน จะปึ๊ดจะปึ๊ดพยาบาลเฮ้ยจะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ด ไปไปไปเนี่ยได้ปืนแล้ว ดีใจแล้วได้ปืน ยิงเขาบ่ได้เสีย จะปึ๊ดจะปึ๊ดนี่บ่มีไผเว้ย จะปึ๊ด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  โอ้เหมือนเซียนครับทุกคนเหมือนเซียนแต่ว่าเล่นบ่เป็น จะปึ๊ด อิหยังวะเขียวๆโอ้ยแม่นหยังวะ โอ้คันลัมโบกินี่ ลองขับรถกันนะทุกคน พี่บ่แม่น ปืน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  กล่องกระสุน บริการไป ขึ้นรถตัวใดวะเอนเตอร์บ่บ่แม่นขึ้นบ่เป็นบ่ขี่ เฮ็ดหยังบ่เป็นก็บ่ได้ขี่คือกันครับทุกคนครับบ่ไหวเลยโอ้ my god เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะปึ๊ดจะปึ๊ดจะปึ๊ด อย่ายิงกันเด้ออย่ายิงกันเด้อนอนบ่หลับเด้ ข้ามเลย มันเล่นได้จักโหมดจักอันหยังก็คอมเมนต์มาบอกให้นะครับทุกคน ใต้คลิปนะครับ ให้เล่นเป็นก็ เอาผมไปอยู่ทีมเลยนะแม่งยังยิงยิง อิหยังวะฟีฟายโอ้ห่ามึงเอ้ยบันเครื่องบินมาได้ไส เฮ้ยอิหยังวะ ยิงหัวจิเนี่ย คนจิวะแดงๆเนี่ย แม่นดิ เอาแม่นอะ อยู่ไสวะ อยู่ไสวะ บักใดยิง โอ้ยขาได้แล้วทุกคนครับนอนหลับแล้วบัดนี้โอ้ยทุกคนครับทุกคนไอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วสองบัก สามบัก โอ้ยสามบักสามคนขาได้สามคนแล้วเก่งเก่งแฮงเก่งแฮงตานี้เก่งแฮง ว้าวทุกคนครับ ตานี้สุดยอดเก่งแฮง ขาได้สามคนเนี่ยโอ้ my god ทุกคน my god โอ้ my god น้องๆครับพี่เริ่มจะเก่งแล้วครับโอ้ย ผู้ใดอยากให้ผมไปอยู่ทีมนำกะสอนได้เด้อครับ อ้ายอยากไปเล่นนำหมู่โตอยู่เด้อครับ จะไปลอยหลังสิอย่าว่าอย่าว่าบ่ได้กินบ่ได้กินโอ้ยจะไปเอ้ย บ่ได้บ่ได้จะไปโอ้ยบ่ได้ลอยหลังจะไป อย่ามาลอยหลังกันบ่ได้บ่ได้ แต่จะว่าผมบ่โหดอีกละ จะไป ใส่กันอยู่ใส่กันอีหยังว่าเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม บ่แม่น จะไปทางใดทางใด ไอ้ มีฮอดป้ายโฆษณามา โฆษณายา หักไหมห่วย เห็ดละงกเห็ดละงกจอดจอดเห็ดเห็ดเห็ดละงกกินกิน กินเห็ดตัวใดวะ กินเห็ดกินเห็ด กิน ปึ๊บ กินเห็ด เบื่อตายซะละ ทุกคนครับทุกคนครับผมกินเห็ดบ่รู้เป็นหยังครับดีดครับทุกคน ไอ้สัตว์เห็ดบ่เป็นยาบ้าสิได้ดีด ไปครับน้องๆครับ น้องๆคนใดที่ โหดๆแล้วก็เอาอ้ายไป เป็นลูกศิษย์ได้เลยครับ มันเรียนไปทางใดวะ โอ้ เงียบเหงา เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีคนมาให้ยิง เฮ้ย ระเบิดระเบิดมาใส่ จะ ยิงหัวยิงหัวยิงหางกันสู้ก็ยิงกันคักแน่เนาะ เปิดไมค์ตัวใดวะครับทุกคน เฮ้ยน้องๆครับมันเปิดไมค์ตรงไหนครับ คลิปหน้าอยากให้มันมีหม้องเปิดไมค์เว้ากันนะครับเนาะ เฮ็ดบ่เป็นวะ เปิดไมค์เว้าในลำโพงนำกันนะแล้วกูเล่นกันไปก็มาเฮ็ดหยังวะ เอาจะปึ๊ดจะปึ๊ด โอ้ my god โอ้แต่นี่เล่นโดนครับทุกคนครับ my god my god เอานะครับ เก่งเถอะวะกูก็เก่งเถอะวะเอา โอ้โอ้โอ้ ก่อนครับ แบบว่า มันโล่งเกินไปครับแบบบ่มีเฮียนคนแบบบ่มีคนอ่ะมีแต่เฮียนคนปึ๊ดจะปึ๊ด ปึ๊ดจะปึ๊ด แล้วก็บ่รู้ว่าสิ ครับ โอ้ยโอ้ยตายตายตายโอ้ยโอ้ย ยิงมาได้ไสวะ เอาจะปึ๊ดจะปึ๊ด แล่นก่อนแล้ววะทุกคนครับ ปืนเหลืออยู่4นัดครับทุกคน รอดบ่ครับวงกระบีบทุกคนครับ เอาใจรุ่นนะผมนะครับทุกคน โอ้ย my god มันก็นี่ก็สิแล่นมายิงผม อ้าวพี่น้องครับน้องๆอย่ายิงไอ้เด้อบักครับ ทำอะไรกันอย่ายิงจังหวะนี้อย่ายิงไทยกันไทยกัน ไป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 สู้โอ้ยโอ้ยบีบดักโอ้ยโอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อย่ายิงกันเด้ออย่ายิงกัน เอาแล่นที่ละโอ้ย ไป กระสุนเหลือ4นัด โอ้ย my god ทุกคนทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงบีบแล่นแล่น บักลาไอ้แล่น หยุดบ่ได้เขาสิยิง อยู่ไสวะอยู่ไสอยู่ไสโอ้ยโอ้ย โอ้ยแล่นทันบ่เนาะตายซะเนาะกู ไปไป บักคำบักลาผู้ใดก็ซ้ำ อย่าโอ้ยหยุดยะไปแม่ไปแม่ไปไปไป ไปก็ซ้ำอย่าเพิ่งยิงกันเด้อจังหวะนี้ โอ้ยเล่นยังของมันวะ รู้จักแต่ว่าขนาดนั้นมันสูดแรงเลยมันเลียดสาดจวดๆเลยดอกไปไปไปแล่นโอ้ยแล่นซาแท้บัก ใส่วะ ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยปึ๊ดปึ๊ดเหมือนเห็นคน ปืนบ่มีอย่ามายิงกันเด้อ ไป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 ก่อนจังหวะนี้ ย่านตายก็ย่าน คือแล่นสาดแท้วะ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว จะปึ๊ดจะปึ๊ด จะปึ๊ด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  ไพลี่ไพลี่ มักดีอยู่หน้าต่างนี่นะ มักมีคนดีอยู่ในหน้าต่างครับทุกคนครับ เอาเอาสุซิมารีบ่ได้ดอก ปึ๊ดยิงยิงเล่งเล่ง ปัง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  ปัง คิดไปเอง บ่ได้บ่ได้บ่ได้ทุกคน โอ้ยน้องๆครับอย่าเพิ่งยิงกันเด้อ My gosh my gosh โอ้ my god สกอต จ่าย อิหยังวะ เออ เรื่องนั่งครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็ไปนอนก่อน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมทุกคนครับ เอาอ้ายไปอยู่ทีมนำนะครับ อ้ายสิถิ่มชื่อของอ้ายนะครับ กูล็อก ภาษาอังกฤษครับ GUROCK 888 กูล็อก 888 ภาษาอังกฤษครับ เอาผมไปอยู่ทีมแหน่น้องๆ เอาอ้ายไปอยู่ทีมแหน่ ถ้าอ้ายเล่นเก่ง ถ้าอ้ายเล่นเก่ง อ้ายให้คนละ 10 บาท ไหวบ่ไหว หัดเล่นได้นี่ โอ้ โอเคครับ น้องๆ หาละพานอนมันดึกแล้ว ไป บ๊ายบาย จุ๊บๆ พ้อกันมื้ออื่นครับ บาย